เดินชน อาหย่งยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เป็นเดือนครับ ก็เร่งๆกันสองอาทิตย์ครับ
อืมก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ลูกเจ้าแม่ไทรทองครับ
นะก็อยู่ที่บุรีรัมย์ มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมไฟต์นี้
ก็มีพี่ๆหลายคนครับสามสี่คนพวกพี่วรพลนะมี
อืมก็พวกตัวใหญ่ ใครช่วยๆกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเจ็ดปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบห้าหกสิบห้าหกสิบหกครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเข่าครับ
อืมแล้ว
ได้
อย่างวันนี้เราเจอคู่ปรับเก่า พันชัย
ใช่ครับ
เคยเจอกันมาครั้งหนึ่งวันนั้นเจอที่
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์วันนั้นเราชนะเขามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
หกหกสิบห้าครับร้อยสี่สิบสามครับ
อืม อืมแล้ววันนี้ก็ต่อยเวทเดิม
ใช่
ร่างกายเราตอนนี้เป็นไง
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงเนาะ
ครับ
ไม่มีการบาดเจ็บแล้วนะ
ไม่มีครับ
คือพร้อมลุยได้เลย
พร้อมลุยครับ
แล้ววันนี้มีอาวุธของเขาที่เป็นอาวุธอะไรจำได้ไหม
ก็มีหนักช่วงเล็กๆประมาณยกหนึ่งยกสองยกสามก็หนักจะหนัก
อืมแล้วอย่างไฟต์นี้เรามีอาวุธอะไรเสริมขึ้นมาไหม
ก็มีหมัดครับ
มีเสริมขึ้นมานะคือไฟต์นี้ไม่ประมาทแน่นอน
ไม่มีครับไม่มีประมาทแน่นอน
คือเต็มที่เลยอ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์ละ
ก็เจ็ดสิบแปดสิบครั้งแล้วครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เต็มที่นะวันนี้ครับผมขอบคุณมาก